สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 586 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆครับมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจบอกน้องได้เลยพี่ครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆครับนี่ประมาณนี้ครับพี่ๆครับ เย็นๆวันศุกร์วันหวยออกแบบนี้ครับพี่ๆประมาณนี้เลยพี่36รายการนะพี่น้องมีเขาละกันไปครับพี่ๆครับ พระผงพระเหรียญนะพี่น้องรูปหล่อ เครื่องรางของขลังมีครบครับพี่ๆครับให้เลือกสรรเลยครับพี่ๆแล้วบอกได้เลยว่าราคาวันนี้ครับพี่ๆครับถูกถูกครับพี่ๆครับถูกถูกเลยพี่ๆมีแค่2ช่วงราคาครับพี่ๆเอาใจพี่ๆเลยวันนี้นะพี่น้องในวันหวยออกแบบนี้แล้วหวังว่าพี่ๆโทรมาแล้วบอกว่าพี่ถูกรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3ถูกรางวัลใหญ่ๆถูกรางวัลหรือว่าถูกรางวัลใดๆพี่ๆโทรมาบอกมาเล่าให้น้องฟังบ้างนะพี่น้องประมาณนี้ครับพี่ๆครับประมาณนี้เลยพี่ๆแล้วอย่าลืมพี่ๆวันนี้อย่าลืมนะพี่เนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องด้วยครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับพี่ๆครับนี่ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยพี่ๆแล้วอย่าลืมนะพี่ๆนะวันนี้300กับ400เท่านั้นพี่ๆมีแค่2ช่วงราคานี้เลยพี่ๆอย่าพลาดนะพี่ๆนะครับนี่เลยพี่ๆเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่ๆเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเปิดประเดิมกันเลยที่รายการที่1ครับพี่ๆครับ เป็นพระพุทธเจ้า5พระองค์แบบนี้ครับพี่ๆพระพุทธเจ้า5พระองค์แบบนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบบนี้เนื้อดินเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับลองดูเลยนี่พระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆตรงนี้เนาะเขาจะมีกระเทาะนิดๆนะพี่ๆครับจะมีกระเทาะตรงนี้นิดๆนะพี่น้องแบบนี้แต่เป็นกระเทาะเก่านะพี่นะกระเทาะเก่าได้มาแบบนี้เลยพี่ๆจากบ้านมาผมก็ได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเปิดประเดิมรายการที่1เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับรายการที่2จะเป็นพระผงสุพรรณแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆพระผงสุพรรณเก่าๆแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามจริงๆแล้วพี่ลองดูนี่ลายนิ้วมือติดเต็มๆแบบนี้ครับพี่ครับ พระผงสุพรรณเก่าๆแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆสวยงามจริงๆนะพี่น้องแบบนี้เลยพี่ๆเก่าดีสวยดีออกเนื้อเทาๆแล้วครับพี่ๆครับออกเนื้อเทาๆนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูนี่พระผงสุพรรณแบบนี้เอา400บาท รายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับรายการที่3หลวงพ่อสุดพี่ๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ขี่เสือครับพี่ๆครับลองดูเลยนี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้เนื้อผงพี่น้องเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้แล้วพี่ลองดูนี่ เนี่ยเม็ดดำดำเม็ดแดงแดงเต็มเต็มแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยนี่เก่าดีสวยดีนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้รายการที่3ครับพี่ๆครับรายการที่3เอา300บาทนี่รายการต่อมารายการที่4ครับพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆพุทธกวักบัวฟันปลาหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้เนื้อผงน้ำมันนะพี่ๆครับโอ้โหสวยงามมากๆพี่ๆแล้วข้างบนเนี่ยครับพี่เขาจะเป็นเหมือนแบบติดผิวแป้งเลยพี่น้องติดผิวแป้งแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ย ติดแป้งข้างบนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยนี่พุทธกวักบัวฟันปลาแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรนี่ครับพี่ๆลองดูเลยนี่สวยงามนะพี่ๆนะสวยงามนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่พระเนื้อผงพี่น้องพระเนื้อผงออกส่งโซนน้ำมันนิดๆครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่พี่ๆพุทธกวักบัวฟันปลาแบบนี้รายการที่4เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆอันนี้ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยชุตินโรอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระสมเด็จซุ้มโพซุ้มเขาเรียกพี่ซุ้มล่มโพแบบนี้นะพี่น้องลองดูพี่ๆหลังพระศิวลีครับพี่ๆครับหลังพระศิวลีแบบนี้เลยพี่ๆเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เป็นพระเนื้อดินพี่ๆอันนี้เป็นพระเนื้อดินนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีหิ่งๆบ้านๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยได้มาแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูเก่ากึกเลยพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะสมเด็จครับพี่ๆครับเป็นพระสมเด็จปกซุ้มเป็นซุ้มโพเลยพี่ๆแบบนี้พี่ๆเนาะซุ้มล่มโพแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับหลังพระศิวลีแบบนี้ณชาลีติครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆแล้วก็มียันคาถาหัวใจพระศิวลีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่5เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับรายการที่6จะเป็นพระสมเด็จแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูเขาเลี่ยมกันน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะพี่เนาะเลี่ยมกันน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูผมชอบจริงๆพี่ๆองค์นี้นะพี่น้องเหมือนจะมีคราบอะไรพี่ๆครับกรุคราบอะไรเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้ด้วยครับพี่ๆครับ ลองดูเลยพี่ๆเนื้อหามันๆแบบนี้จัดจ้านจี๊ดจ๊าดจริงๆครับพี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อหาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วมันจริงๆพี่ๆเกรดทะลุซุ้มแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับพระสมเด็จแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ๆสวยงามจริงๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูเนี่ยดูอย่างนี้ครับพี่ๆรายการที่6เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่7ครับพี่ๆครับรายการที่7จะเป็นพระนางพญาพี่ๆลองดูเลยนางพญาองค์เล็กๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อดินจัดๆแบบนี้เนื้อดินจัดๆนะพี่น้องแร่ลอยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแร่ลอยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระเนื้อดินแร่ลอยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแร่ลอยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนางพญาพี่น้องรายการที่7เอา300บาท <coughs> นางพญารายการที่7เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆรายการที่8จะเป็นนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เลยพระอุปชาตู้หรือว่าอาจารย์ตู้พี่น้องอาจารย์ตู้แบบนี้ครับพี่ลองดูเลยครับพี่ๆครับแบบนี้วัดศรีสะช้างครับพี่ๆครับวัดศรีสะช้างนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆนี่เลยนะพระบ้านๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่พี่ๆนี่เก่าดีพี่ๆลองดูนะพี่น้องโคราชแบบนี้ครับพี่ๆลองดูปี2512ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆเหรียญปั๊มแบบนี้นะพี่น้องเหรียญปั๊มแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ตัวตัดแบบนี้นะพี่ๆนะตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้นี่ตัวตัดแบบนี้เลยเอาเห็นไหมเอ่ยพี่ๆกล้องไม่ยอมซูมซะละ ประมาณนี้ครับพี่ๆครับประมาณนี้นะพี่น้องลองดูพระอุปชาตู้หรือว่าอาจารย์ตู้นะพี่น้องวัดศรีสะช้างแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆรายการที่9จะเป็นนี่เลยพี่ๆหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับนี่สมเด็จเจ้าพระโคะนะพี่น้องเหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้ออกวัดดีหลวงพี่ๆออกวัดดีหลวงแบบนี้เล็กๆผมว่ากำลังพอดีนะพี่น้องเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆขนาดเลี่ยมแล้วยังขนาดประมาณนี้พี่ๆไม่ใหญ่จนเกินไปครับพี่ๆครับไม่ใหญ่จนเกินไปแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงปู่ทวดออกวัดดีหลวงแบบนี้แล้วดูพี่ๆลองดูนี่รายละเอียดพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยพี่ๆสวยงามคมชัดมากๆพี่ๆสวยงามและคมชัดมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยสมเด็จเจ้าพระโคะเหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยนี่นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้ออกวัดดีหลวงครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดนะพี่น้องรายการที่9เอา300 บาท แค่ค่าเลี่ยมพลาสติกก็เอาไปแล้ว100ครับพี่ๆครับเดี๋ยวนี้นะพี่เนาะสมัยนี้พี่ๆลองดูเลยถ้าไม่เชื่อน้องลองเอาไปเลี่ยมดูครับพี่ๆครับ100 150 บาทสตาร์ทขั้นต่ำแล้วครับพี่ๆเดี๋ยวนี้เริ่มค่าเลี่ยมมันเริ่มแพงแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูรายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงปู่หลิวอันนี้จะออกวัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้ส้มๆแดงๆแสบหูแสบตาแบบนี้ครับพี่ๆครับส้มๆแดงๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะต่อโค้ดครับพี่ๆครับนี่เลยต่อโค้ดตรงนี้นี่ ต่อโค้ดตรงนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีนะพี่น้องดูตัวยันเป็นไงพี่สวยงามและคมชัดมากๆครับพี่ๆครับสวยงามและคมชัดมากๆไม่มีล้มเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องหลวงปู่ทวดรุ่นเจ้าสัวแบบนี้ครับพี่ๆครับออกวัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่หลิวพี่น้องเต่าหลวงปู่หลิวแบบนี้สวยงามดีส้มๆแดงๆรุ่นเจ้าสัวแบบนี้แล้วพี่ลองดูดิโอ้โหดูสะท้อนไฟเห็นอย่างนี้ครับพี่ครับสวยงามจริงๆพี่ๆรุ่นเจ้าสัวแล้ววันนี้พี่ๆหลายท่านเป็นเจ้าสัวด้วยครับพี่ๆครับนี่ลองดูครับพี่ครับเอา300 บาท ลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่11ครับพี่ๆรายการที่11จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ยกองพันลำปางนะพี่น้องกองพันลำปางแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางต่อโค้ดบนหมายเลข17แบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ๆครับ เนื้อทองแดงแบบนี้สวยงามดีเหรียญหลวงพ่อเกษมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแกะบล็อกสวยออกแบบบล็อกได้สวยงามผมต้องชมการออกแบบและการแกะบล็อกที่สวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ครับพี่ๆลองดูไม่ต้องเยอะครับพี่ๆแต่ว่าสวยงามและคมชัดจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วดูตัวหนังสือพี่ๆนี่ดูเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้เลยพี่ๆเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้เลยปี2517ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเกษมเขมโกตัวหนังสือคมชัดมากๆสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางแบบนี้ครับพี่ๆครับปี2517ครับพี่ๆกองพันลำปางแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเหรียญหยดน้ำครับพี่ๆครับเหรียญหยดน้ำเสือเพ่นแบบนี้พี่ๆเสือเพ่นแบบนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูดิหลังยันโอ้โหหลังยันตะกร้อแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันตะกร้อแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูเลยหลวงพ่อสุดนะพี่นะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยนี่สวยๆแบบนี้มีเลี่ยมให้เรียบร้อยพี่ๆเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับปี2522แบบนี้เหรียญหยดน้ำดูครับพี่หลังยันตะกร้อแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันตะกร้อแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่ตัวอักขระตัวยันถือว่ายังดูสวยงามดีนะพี่ๆนะสวยๆคมๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยสวยงามดีอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูรายการที่12เอา300บาท ไม่น่าเชื่อพี่ๆว่าจะเจอราคานี้นะครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่13พี่ๆรายการที่13นี่เลยพี่ๆลองดูนี่ท่านพ่อท่านนุ้ยพี่ๆพ่อท่านนุ้ยแบบนี้นะพี่น้องลองดู2479พี่ๆ2479ห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆครับ เอาปากกาห่วงเชื่อมแบบนี้หลังเสือนี่พี่ๆลองดูหลังเสือแบบนี้สวยงามเข้มขลังดีนะพี่เนาะเสือมหาอำนาจแบบนี้พี่ๆลองดูนี่นี่มหาเสน่ห์มหาอำนาจนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยเนื้ออัลปาก้าแบบนี้พี่ๆลองนี่ตัวตัดแบบนี้นะพี่ๆนะตัวตัดแบบนี้พี่ๆผมไม่มั่นใจทำไมกล้องผมไม่รู้เป็นอะไรพี่ๆลงกล้องด้านตัวตัดแล้วชอบไม่ชัดนะพี่เนาะ เนี่ยดูอย่างนี้ยังพอเห็นอยู่ครับพี่ๆครับดูอย่างนี้ยังพอเห็นอยู่ยังพอเห็นตัวตัดอยู่นะพี่น้องประมาณนี้ครับพี่ๆที่ต้องลองดูว่าไม่รู้เป็นที่อะไรหรือว่าน้องดูตรงไหนผิดพลาดหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามดีพี่แต่ว่าเนี่ยลงกล้องด้านหน้าเนี่ยชัดเจนดีนะพี่ๆนะเดี๋ยวให้ดูตรงขอบเห็นไหมครับพี่จะเบลอเลยเขาจะไปจับตรงหน้าครับพี่ๆครับแบบเนี้ยไม่รู้ผมไปเซตอะไรหรือเปล่าหรือ ว่ายังไงไม่รู้เนี่ยพี่ๆลองดูเนี่ยเห็นไหมครับพี่อันนี้เห็นขอบบ้างอ๋อต้องตั้งตรงๆแบบนี้มั้ง <laughs> ประมาณนี้ครับพี่ๆครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยชัดเจนดีครับพี่ๆดูในตาคมชัดดีริ้วจีวรคมๆแบบนี้พ่อท่านนุ้ยอายุ78นะพี่น้องปีพศ2579แบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเอาปากกาห่วงเชื่อมแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่13เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆรายการที่14จะเป็นเหรียญพระพุ่มหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนอกแบบนี้นี่พี่ๆปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆครับทองแดงเก่าๆพระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระบ้านๆจะมีริ้วรอยนิดนึงนะพี่เนาะมีริ้วรอยนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้เอาลองดูครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆอาจจะเกิดจากการเก็บรักษาไว้ไม่ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับห่วงเชื่อมแบบนี้เลยหลังยันสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่ ปั๊มข้างกระบอกนะพี่น้องปั๊มข้างกระบอกแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้เก่าดีสวยดีหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนอกรายการที่14เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่15พี่ๆพระชัยองค์เล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระชัยองค์เล็กๆแบบนี้พระกริ่งพระชัยองค์เล็กๆแบบนี้แต่ว่าสวยสดงดงามจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยสดงดงามจริงๆครับพี่ๆมีเสน่ห์มากๆนะพี่เนาะมีเสน่ห์มากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆเล็กดีรถโตแบบนี้เอา300บาทไม่ทราบที่เอาไป300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆพระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้ กริ่งดังนะพี่ๆนะ นี่ องค์เล็กๆแบบนี้เห็นองค์เล็กๆแบบนี้พี่ๆครับกริ่งดังฟังชัดมากๆครับพี่ๆกริ่งดังฟังชัดมากๆเลยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่าแบบนี้เก่าๆหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆอันนี้จะเป็นอุดนะพี่เนาะอุดกริ่งพี่ๆอุดกริ่งแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆพระกริ่งวัดแหลมฟ้าผ่ารายการที่16นะพี่เนาะเอา300บาท อย่างนี้ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆครับรายการที่17จะเป็นพระปิดตาเล็กๆแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับหลวงพ่อทับวัดอนงพี่ๆสวยงามมากๆพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้รอยจานชัดเจนแบบนี้ครับพี่ๆครับรอยจานชัดๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพระปิดตาวัดพับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับเอ้ยพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300บาท นี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆครับรายการที่18จะเป็น ปางซ่อนหาครับพี่ๆปางซ่อนหาเล็กๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยเล็กดีรถโตแบบนี้สวยงามดีเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่ๆครับเนื้อเมฆสิทธิ์นี่เขียวๆแบบนี้เลยพี่ๆเนื้อเมฆสิทธิ์เขียวๆแบบนี้นะพี่น้องลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบมีการลงรักปิดทองมาด้วยพี่ๆอย่างนี้เอา300บาทนี่บอกแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันไม่แพงเอาแค่300บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแบบนี้พี่ๆลองดูนี่มาแพ็คคู่แบบนี้เลยพี่ๆมาแพ็คคู่แบบนี้เลยพี่ๆหลวงพ่อน้อยเหมือนกันนะพี่เนาะอันนี้จะเป็นหน้าเสืออันนี้จะเป็นคอน้ำเต้าครับพี่ๆครับเริ่มต้นที่คอน้ำเต้าก่อนพี่ๆลองดูเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ดูตัวยันเดียวกันเลยนี่พี่ลองดูนี่ครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่ชอบดุดันหรือว่าชอบแบบสวยๆแบบคลาสสิกดีก็อย่างนี้ครับพี่ๆครับลองดูนี่โลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีนะพี่เนาะเหรียญหล่อคอน้ำเต้าแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อคอน้ำเต้าแบบนี้หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาสวยงามดีข้างบนเนี่ยเขาจะเขียนชัดยังพอให้เห็นอยู่นะพี่เนาะหลวงพ่อน้อยนะพี่เนาะหลวงพ่อน้อยแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีรายการที่19เอา300บาท และรายการต่อมารายการที่ 20 ครับพี่ๆครับรายการที่ 20 จะเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือพี่ๆเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเหมือนกันครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่หล่อเก่าๆบล็อกประกบนะพี่น้องบล็อกประกบแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆบล็อกประกบแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแบบนี้ครับพี่ๆคลาสสิกดีแบบนี้เนาะพี่น้องลองดูเนี่ยเก่าดีคลาสสิกแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา400บาทอย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆรายการที่21จะเป็นพระกริ่งแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยพระกริ่งแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เก่าดีนะพี่นะออกเนื้อสำริดครับพี่ๆครับออกเนื้อสำริดแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆแล้วใต้ฐานนะครับพี่ๆใต้ฐานอุดแบบนี้พี่ๆอุดเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรข้างเหรอพี่หรือว่าเป็น น่าจะข้างแล้วพี่น้องแบบนี้พี่ๆน่าจะข้างนะพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีเป็นเนื้อสำริดออกแก่เงินหน่อยๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆเนื้อสำริดออกแก่เงินนะพี่น้องหรือว่าพายเงินแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยนี่เก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท รายการที่21เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆรายการที่22จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆลองดูดิโอ้โหดูเต่าเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อเงินนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆลองดูดิเก่าจริงๆพี่ๆเก่าจริงๆแบบนี้โอ้โหดูไม่ว่ามองมุมไหนก็สวยแล้วครับพี่ๆแบบนี้ผมชอบจริงๆพี่ๆเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเนื้อออกเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะเขียว เหลืองอมเขียวแล้วแบบเขียวก้านมะลิประมาณนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีรายการที่22เอา400บาท เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่23พี่ๆเหรียญก้นแมงสาบหลวงพ่อขันนะพี่เนาะหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเหรียญหล่อเก่าๆครับพี่ๆครับเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อก้นแมงสาบครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้นี่เหรียญหล่อเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับให้อารมณ์ความรู้สึกของความคลาสสิกสุดๆพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่เนาะลองดูนี่เก่าดีครับพี่ๆแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่24ครับพี่ๆรายการที่24จะเป็น รูปหล่อพี่ๆอันนี้รูปหล่อลอยองค์ไปแล้วท้าวเวสสุวรรณแบบนี้อันนี้เป็นเนื้อสำริดแก่เงินเลยครับพี่ๆครับเนื้อสำริดแก่เงินแบบนี้เลยพี่ๆลองดูองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆองค์ใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าไม่แพงครับพี่ๆครับองค์ใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าไม่แพงกระซิบเบาๆนะพี่นะไม่แพงพี่ๆไม่แพงแบบนี้ลองดูพี่ๆครับแบบนี้เลยหล่อเก่าๆเบอร์พี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะหล่อเก่าๆแบบนี้ออกเนื้อสำริดแก่เงินแทบจะเป็นเนื้อเงินเลยก็ว่าได้ครับพี่ๆครับแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมครับพี่จะออกแดงๆแบบนี้เนื้อสำริดครับพี่ๆครับเนื้อสำริดครับพี่ๆครับเนื้อสำริดแบบนี้อันนี้แก่เงินจัดๆเลยพี่ๆครับแก่เงินจัดๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท รายการที่ 24 เอา 300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ 25 พี่ๆพระปิดตาพิมพ์ยืนนะพี่น้องเนื้อเมกะพัดแบบนี้เลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้มีการลงรักปิดทองสวยงามดีครับพี่ๆครับมีการลงรักปิดทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับลองดูเลยแบบนี้นี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยพระปิดตาพิมพ์ยืนแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆเลี่ยมคลาสสิกวินเทจให้เรียบร้อยพี่น้องเลี่ยมคลาสสิกวินเทจให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบลองดูครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกวินเทจให้เลยแบบนี้รายการที่ 25 เอา 400 บาท อย่างนี้เอา 400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ 26 ครับพี่ๆรายการที่ 26 แบบนี้ครับพี่ๆลองดูพระปิดตาหัวจรวดเนื้อเมกะพัดครับพี่ๆครับนี่เลยโอ้โหดูสวยงามแล้วดูการวางยันเป็นไงพี่สวยงามจริงๆนะพี่น้องเป็นชั้นแบบนี้เลยพี่ๆรู้เลยว่าเขาแบบเขาวางยันยังไงด้วยน้องวางยันยังไงการเคลื่อนไหวของยันเป็นยังไงครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้พระปิดตายันยุ่งหัวจรวดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยพระปิดตาหัวจรวดหลังยันยุ่งแบบนี้นะพี่น้องลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีเนื้อเมกะพัดเก่าๆรายการที่ 26 เอา 300 บาท นี่อย่างนี้เอา 300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ 27 ครับพี่ๆรายการที่ 27 จะเป็นพระลีลาฐานตุ้มครับพี่ๆครับพระลีลาฐานตุ้มแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆเก่าดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีรอเก่าๆแบบนี้งานคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่เนาะพี่น้องแบบนี้เก่าๆให้อารมณ์ความรู้สึกของความคลาสสิกมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้พระเหรียญหล่อพระลีลาพี่น้องพระลีลาฐานตุ้มแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้เลยลองดูรายการที่ 27 เอา 300 บาท เก่าดีสวยดีเอา 300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ 28 ครับพี่ๆรายการที่ 28 เป็นพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่สวยดีนะพี่ๆนะพระปิดตายันแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่น่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดนะพี่น้องถ้าจะไม่ผิดถ้าผิดพลาดต้องขออภัยครับพี่ๆครับแบบนี้น่าจะใกล้เคียงกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะพิมพ์ทรงเนี่ยผมว่าน่าจะใช่นะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อเมกะพัดแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูพระปิดตานะพี่เนาะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้นี่เลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยครับพี่ๆลองดูนี่สวยงามมากๆพี่ๆต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่นะลองดูนี่สวยดีจริงๆเอา 400 บาท พระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับพี่ๆครับผมว่าน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่น้องหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่สวยจริงๆครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยครับพี่ๆเอา400 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ 29 ครับพี่ๆรายการที่ 29 จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะพี่เนาะหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสแบบนี้เก่าๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยนี่เก่าดีนะพี่เนาะเล็กเก่าๆสวยๆโลหะเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆลองดูรายการที่ 29 เอา 300 บาท รายการต่อมารายการที่ 30 ครับพี่ๆครับรายการที่ 30 จะเป็นนี่เลยพี่ๆรูปหล่อองค์ใหญ่ๆแบบนี้พระศิวลีครับพี่ๆครับพระศิวลีแบบนี้เลยพี่ๆเนื้อเหมือนกันครับพี่ๆครับเนื้อจะเป็นเนื้อ สำริดแก่เงินนะพี่น้องสำริดแก่เงินแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆพระศิวลีแบบนี้หล่อใหญ่ๆพี่ๆครับเหรียญรูปหล่อใหญ่ๆแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยออกเนื้อสำริดแก่เงินครับพี่ๆครับออกเนื้อสำริดแก่เงินแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีนี่สะพายย่ามนะพี่น้องมีตาลปัตรครับพี่ๆครับมีนี่มีไม้เท้าแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยพระศิวลีพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับออกเนื้อสำริดแก่เงินหน่อยๆครับแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูนะพี่นะมีรอยจานครับพี่ๆครับมีรอยจานแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระศิวลีครับพี่ๆครับนี่องค์ใหญ่ๆนะพี่นะองค์ใหญ่อยู่องค์ถือว่าใหญ่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนื้อสำริดแก่เงินเอา300 บาท ไม่แพงครับพี่ๆครับไม่แพงครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาพี่ๆโอ้โหสายเครื่องรางโดนใจหรือเปล่าแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาเขาควายแกะแบบนี้พี่ๆเขาควายแบบนี้พี่ๆมีการผูกด้วยอะไรนะพี่นะ จีวรนะจุกผูกด้วยจีวรแบบนี้ครับพี่ๆลองดูด้านหลังรอยจานครับพี่ๆครับด้านหลังจะเป็นรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาควายครับพี่ๆเขาควายแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เลยนะพี่ๆนะเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้น้องพี่เนาะมีเขาควายเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่มีรอยจานเต็มๆนะพี่เนาะรอยจานเต็มๆแบบนี้เห็นไหมครับพี่ๆจะเป็นเส้นๆแบบนี้พี่ๆครับเส้นๆแบบนี้นะพี่เนาะเขาควายจะเป็นเส้นๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับเก่าดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นี่แห้งๆลั่นๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับใต้ฐานก็มีรอยจานแบบนี้รายการที่31จะเป็นพระปิดตานะพี่เนาะเขาควายแกะแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่32อันนี้ก็เป็นเขาควายอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับแต่แกะเป็นเสือแบบนี้นี่แกะเป็นเสือแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าดีสวยดีอันนี้ไม่มีรอยจานนะพี่น้องไม่มีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เขาควายเหมือนกันครับพี่ๆครับเขาควายเหมือนกันเลยแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแกะเป็นเสือแบบนี้ครับพี่ๆครับแกะเป็นเสือแบบนี้นะพี่น้องลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบก็เอาไป300 บาท นี่สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ก็300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับนี่เลยสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆสวยๆแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับแค่ค่างานแกะก็จะไม่ได้แล้วครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยรายการต่อมารายการที่33ครับพี่ๆครับรายการที่33ตะกรุดใบลานแบบนี้ครับพี่ๆครับตะกรุดใบลานแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยด้านนอกเขาจะเป็นการถักด้วยเชือกนะพี่เนาะถักด้วยเชือกแบบนี้ครับพี่ๆครับถักปิดด้วยเชือกแบบนี้ตะกรุดใบลานแบบนี้นะพี่ๆลองดูโอ้โหไม่ใช่ม้วนชั้น2ชั้นครับพี่ๆครับม้วนเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับม้วนเต็มๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่ตะกรุดใบลานแบบนี้นะพี่เนาะตะกรุดใบลานแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้แล้วด้านนอกถักด้วยเชือกครับพี่ๆครับถักปิดด้วยเชือกแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่34ครับพี่ๆครับตะกรุดแบบนี้เก่าๆพี่ๆอั่วข้างในน่าจะเป็นตะกั่วนะพี่นะตะกั่วข้างในนะพี่เนาะจะเป็นไส้ตะกั่วครับพี่ๆครับไส้ตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆลองดูดิ ไส้ตะกั่วครับพี่ๆครับแบบนี้ถักด้วยเชือกไหมเนาะถักด้วยเชือกจุ่มรักแล้วก็ปิดทองแบบนี้จุ่มด้วยถักด้วยเชือกครับพี่ๆครับจุ่มรักเต็มๆเลยพี่จุ่มเลยละพี่ๆเพราะว่าด้านในเนี่ยจะเห็นอยู่นะพี่นะจะเห็นอยู่ว่ารักเขายังเกาะติดอยู่ด้านในแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่จุ่มด้วยรักแบบนี้แล้วก็ปิดทองคลาสสิกมากๆครับพี่ครับคลาสสิกมากๆเลยแบบนี้โอ้โหดูสวยงามมีความคลาสสิกลงตัวดีครับพี่ครับแบบนี้รักแดงๆเห็นเลยครับพี่ๆรักแดงๆเห็นเลยนะพี่น้องแบบนี้เนี่ยครับพี่ๆครับไส้ในจะเป็นตะกั่วครับพี่ๆครับถักด้วยเชือกลงจุ่มรักครับพี่ๆครับแล้วก็ปิดทองแบบนี้เก่าดีสวยดีขนาดอยู่ประมาณสัก3นิ้วครับพี่ๆครับขนาดอยู่ที่ประมาณสัก3นิ้วพี่เนาะลองดูใช่ไหม เนี่ยอ๋อ2นิ้วครึ่งพี่ๆ2นิ้วครึ่งแบบนี้นะพี่น้องลองดูนี่2นิ้วครึ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้เอา300บาท รายการที่34เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่35อันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยพี่ๆลองดูอันนี้ให้ดูขนาดความยาวก่อนพี่ๆน่าจะสัก3นิ้วนะพี่เนาะ3นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่3นิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพอกเลยพี่ๆพอกรักพอกข้างแบบนี้เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่นี่เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเป็นตะกรุดข้างในจะเป็นตะกั่วเหมือนกันครับพี่ๆครับตะกั่วเหมือนกันแต่อันเนี้ยไม่มั่นใจว่ามีการถักเชือกหรือเปล่าครับพี่ๆครับแต่อันนี้แต่ว่าพอกมาเลยพี่ๆพอกมันเต็มๆแบบนี้เต็มๆพูนๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนี่รักแดงๆแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับรักแดงๆเก่าๆสวยๆแบบนี้แล้วมันจริงๆพี่ๆมันจริงๆนะพี่น้องแบบนี้ดอกนี้มันจริงๆพี่ๆลองดูเลยนี่โอ้โฮรักแดงๆย่นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับรักแดงๆย่นๆแบบขรุขระขรุขระแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยนี่โอ้โฮดูยิ่งส่องยิ่งเพลินแล้วพี่ๆอย่างเงี้ยดูเลยเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยมันจริงๆครับพี่ๆครับมันจริงๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะแบบเนี้ยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆโอ้โฮดูอย่างเงี้ยครับพี่ๆ โอ้ดูสวยจริงๆครับพี่ๆครับสวยจริงๆแล้วพี่น้องแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆประคำมือพี่ๆประคำมือประคำนิ้วเนาะพี่น้องประคำนิ้วแบบนี้พี่ๆขออนุญาตใส่หน่อยนี่อย่างนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆนี่เลยนะพี่ๆนะนี่สวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับประคำนิ้วแบบนี้น่าจะเป็นกระดูกตรงนี้เนาะน่าจะเป็นกระดูกครับพี่ๆครับแบบนี้แกะด้วยกระดูกแบบนี้นะพี่นะลองดูนี่แกะด้วยกระดูกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้นะพี่ๆนะอย่างนี้ครับพี่ๆแล้วฝากไว้ด้วยพี่ๆวันนี้วันศุกร์นะพี่เนาะวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้กล้องบอกน้องได้นะพี่ๆนะเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวน้องไปดูให้ครับพี่ๆครับนี่เลยเนี่ยประมาณนี้ครับพี่ๆครับประมาณนี้เลยพี่ๆนี่เป็นประคำนิ้วครับพี่ๆครับเป็นประคำนิ้วแบบนี้นะพี่เนาะลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับนี่สวยดีครับพี่ๆครับประคำนิ้วแบบนี้นะพี่เนาะนี่ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยๆพี่ๆลองดูนี่สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้น่าจะเป็นกระดูกแกะครับพี่ๆครับกระดูกเอามาแกะแบบนี้นะพี่เนาะลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับหัวขุนเป็นไม้แบบนี้หัวขุนเป็นไม้แบบนี้นะพี่ๆนะลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่36เอา300บาท เนี่ยครับพี่ๆครับประคำนิ้วแบบเนี้ยสวยงามดีเก่าเข้มขลังดีครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้เอา300 บาท เอาสัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 570เอ้ยเท่าไหร่นะ586ครับพี่ๆครับวันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆลองดูชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะครับพี่ๆครับวันนี้ประมาณนี้น้องพี่น้องฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วเรามาเจอกันใหม่กับพี่ๆวันพรุ่งนี้ตี 5และ4 โมงเย็นฝากไปด้วยพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องไว้นะครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนครับพี่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ